ฮัลโหล สวัสดีค่ะร้านนกแก้วนะคะนกแก้วเทนเวกสปาแอนด์บิวตี้ค่ะ วันนี้โอกาสดีนะคะ อาจารย์มีเวลามาอัด YouTube ให้ดูนะคะ วันนี้นะคะไม่รับลูกค้าคิ้วเลย <laughs> เพื่อสิ่งนี้เลยค่ะ ถ้างั้นไม่มีเวลามาอัด YouTube นะคะ ขออนุญาตลูกค้าแล้วลูกค้าน่ารักมากๆนะคะ มาอัด YouTube กันเราสปานะคะ ตอนนี้นะมีสปาที่ร้านนะคะ มีสปาทุกส่วนทั่วเรือนร่าง มีแว็กทุกอย่าง แว็กกำจัดขนนะคะ ทุกส่วนทั่วเรือนร่างนะคะ สักคิ้วสักตาสักปากสักนมชมพูยังมีแว็กบิกินี่น้องหนูเราก็ยังมีอยู่นะคะ กิ้งกังเข้ามาคุยจองคิวกันได้เลยอุดรธานีค่ะ จังหวัดใกล้เคียงก็จองคิวได้นะคะ ที่เบอร์โทร 042 932 932 042 183 221 นะคะ เวลาทำงานเรา 10 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มค่ะ เวลาเดิมนะคะ นะเราจะขัดให้ดูข้างหนึ่งนะ เราใช้โอโซนนะคะในการขัดแล้วก็ใช้ทองคำในการสครับนะคะ โอโซนทำหน้าที่ของมันคืออะไร เปิดรูขุมขนค่ะ นะคะฆ่าเชื้อเปิดรูขุมขนในตัวนะคะ นี่เห็นไหม steam ไปในตัวเลย ความร้อนจะช่วยฆ่าเชื้อแล้วเปิดรูขุมขนนะคะขี้โคลงขี้ไคลไหลออกมาหมดเลยค่ะ สบายเนียนสบายเลย ตัวสครับของเราจะมีเนื้อครีมนะคะ ที่สามารถสครับความสกปรกออกได้ แล้วยังบำรุงได้ด้วยนะคะ เป็นสมุนไพรธรรมชาติจากคันนิโกนะคะ ดีมากๆเลยค่ะ เราจะเปรียบเทียบแขนสองข้างให้ดูนะคะว่า เอ๊ะ แตกต่างกันอย่างไร ทำเป็นแล้วสวยต่างกันเช่นไรนะคะ เรามาดูกัน ผ่านไปแค่นาทีกว่านะคะ จริงๆเราจะต้องขัดกันอยู่ประมาณเกือบ10 นาทีนะคะสองข้าง การขัดแขนเอาราคาไม่คุยกันราคา เดี๋ยวก็โทรมาถามอีกใช่ไหมราคาอยู่ที่ 390 บาทนะคะ ถ้าเป็นทองคำไข่มุกหรือเป็นทองคำนะคะ ถ้าเป็นน้ำนมข้าว 290 บาทค่ะเห็นไหม เราจะขัดไปด้วยทำเป็นการนวดไปด้วยนะคะ สบายรีแลกซ์มากๆ ใครอยากสบายเช่นนี้เชิญร้านนกแก้วได้เลยค่ะ มันตั้งอยู่ที่อุดรธานีค่ะ ตรงข้ามศูนย์การค้ายูดีทาวน์นะคะ ใครมาอุดรธานีไม่รู้จักยูดีทาวน์มาไม่ถึงอุดรธานีแน่นอนค่ะ ทำการขับสครับโดยพี่วุ้นนะคะ นี่มืออาชีพรูดๆๆเลยเห็นไหมคะเป๊ะเวอร์ลูกค้านอนหลับสบายเลยค่ะ อาจารย์อยากมีเวลาอย่างนี้บ้างจังเลย ไม่ค่อยมีเวลาเลยอิจฉาลูกค้าเล็กน้อยค่ะ ตัวเราเองยังไม่มีเวลาที่จะมาทำแบบนี้เลยอาจารย์ยุ่ง busy ตลอดเวลาตื่นเช้ามา9 โมง 10 โมงก็จะออกจากบ้านได้ไปวัดเข้าร้านก็เที่ยงแล้วค่ะ มาถึงเที่ยงก็จับเข็มเลยค่ะ เลิกงานอีกที 3-4 ทุ่มนั่นแหละค่ะ ไม่ต้องไปไหนมีแต่ร้านกับบ้าน2ที่ นานๆไปทานข้าวออกข้างนอกทีนะคะ งานบริการทำแล้วมีความสุข ถ้าลูกค้าสวยสมใจเรานะคะ สบายรีแลกซ์นะคะ390ถูกมากลูกค้าบอกโอ้ถูกมากเลยพี่ขัดขี้ไคลให้ทั้งแขนเลย ถูกสุดๆเลย สนใจอ๋อมีโปรนะคะ สนใจโปรของร้านไหมคะ ขัดครั้งหนึ่ง390โปรเดือนกุมภาพันธ์เท่านั้นนะคะ ขัด10ครั้งจะขัดก็ได้จะแว็กซ์ก็ได้นะคะ ให้เลือกเอานะคะ10ครั้งจาก 3,900 นะคะ อาจารย์เปิดโปรให้เลย 2,900 ค่ะ แถมฟรี1ครั้งนะคะ รีบกันเลยนะคะ โปรเดือนกุมภาพันธ์พศ2559 นะคะ ใครใน YouTube อยู่กิ้งกันเข้ามาคุยกันได้เลยนะคะ จับจองโปรโมชั่นนี้ได้เลยนะโหทุนไปครั้งหนึ่ง100 กว่าบาทแน่นะคะ ลดไปประมาณ 30-40% นะคะ สนใจคุยได้เลยที่ร้านนกแก้วค่ะ หาไม่ยากเลยร้านติดถนนนะคะ เป็นตึก3ชั้นตรงข้ามศูนย์อาหารยูดีทาวน์นะคะ นี่มีช่างมืออาชีพทำนะคะ เดี๋ยวจะมาดูกันนะคะว่าเอาทีนี้เราขัดไม่นาน แต่เราจะมาดูกันสิแค่4นาทีเนี่ยอาจารย์วิดีโอแค่4นาที แต่จะมาดูกันแค่ไม่ถึง10นาทีความเปลี่ยนแปลงของสีนะคะ ของสีผิวจะเป็นเช่นไรมาดูกันเอาเร็วๆเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยววิดีโอไม่อยากอัดนาน เดี๋ยวคนจะเบื่อ เอ๊ะมาฟังอาจารย์นกแก้วเมาท์มอยอะไรเนี่ย เรามาดูกันสิ ว่าต่างกันอย่างไร เห็นไหมคะว่าผิวเขาจะเป็นชมพูอ่ะ ขาวอมชมพูขึ้นมาทันที กล้องปกตินะคะ ที่เนี่ยใช้กล้องปกตินะคะ อาจารย์ไม่ชอบทำอะไรที่มันเฟกๆนะคะ เอาตรงๆไปเลย ชัดเจน คิ้วก็เหมือนกัน เวลาอาจารย์สักคิ้วอาจารย์ก็จะใช้กล้องปกติถ่าย ไม่มีแต่งภาพค่ะ เป็นอย่างไรก็เป็นอย่างนั้นไปเลย ชัดเจน ดีกว่าไปทำสวยๆ โกหกแล้วถึงเวลาทำจริงไม่ได้ โอเคนะคะ อันนี้เราขัดให้ดูนะคะ ขัดให้ดู จริงๆต้องขัดนานกว่านี้นะคะ อันนี้เราขัดให้ดูสครับให้ดูว่ามันแตกต่างกันอย่างไรนะคะ ไหนดูซิเอาแขนมาเทียบกันลองดูซิพี่วุ้น จับแขนลูกค้าเทียบกันสองข้างนะคะ ขออนุญาตนะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยวนะ ต้องเทียบให้ข้างใกล้ๆกัน เห็นไหมคะ ความใสแตกต่างเดี๋ยวแป๊บนึง มันไม่เห็น ต้องเจาะแบบ วางท่าลงไปค่ะ โทษทีนะคะ เห็นไหมคะ ว่าต่างกันมากไหมคะ ความใสต่างกันเลยเห็นไหมคะ นี่ต้องเห็นทำอย่างเงี้ยเห็นชัดเลย รบกวนลูกค้าลุกขึ้นนิดนึงค่ะ เอาแขนมาทาบกันใกล้ๆทาบอย่างเงี้ยใช่ใช่ เห็นไหมคะ ใสต่างกันไหมคะ เห็นไหมบีเห็นบ้าเห็นไหมคะ เห็นไหมมือเห็นไหม ฝั่งนี้ยังมีความคล้ำอยู่เห็นไหมคะ ฝั่งนี้ใสเลยเห็นไหมคะ เห็นไหม ต่างกันชัดเจนมากเลยเห็นไหมคะ
ทำอย่างนี้
เห็นไหมคะ เพิ่งขัดไปนะจะใสขึ้นมากเลยชัดเลยเห็นไหมคะฝั่งนี้จะใสชัดมากเลยฝั่งนู้นยังคล้ำๆอยู่นะคะแต่น้องเขาเป็นคนผิวขาวโอเคเลยค่ะสนใจขัดนะคะขัดผิวกับร้านนกแก้วได้ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวจะได้ทำการแว็กซ์ต่อไปนะคะ ขัดอีกข้างหนึ่งเลยค่ะทำให้กันไปนะคะ โอเคค่ะขอบคุณลูกค้ามากๆนะคะสนใจนะคะที่จะมาแว็กซ์แขนแว็กขาหรือขัดแขนขัดขาหรือมาสปาทั้งตัวเลยทั้งแขนทั้งขาหรือเป็นส่วนสัดส่วนก็ได้จ้ะนกแก้วง่ายๆมาคุยกันได้วันนี้หมดเวลาของจารย์นกแก้วแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ